ครับของ เอ้า
สดแล้วบ่ต่อ
เฮ้ยเชียนน้อยกำลังงมปลาเข่งโซ ได้ปะ
ได้แล้วเนาะนี่
ว้าวว่างแรกกำลังกลับมาที่ปลาเนี่ย
ปลาขะแยง
ขะแยงปลาเสื่อม
นี่
สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้เซียนเทพ มาใส่เบ็ดบักคือเก่าเนาะเบ็ดปักคือเก่าเซียนน้อย
กำลังสิตาม
มาค่ำหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะ หากปักเบ็ดปลาไว้เดี๋ยวที่ตามขี้กระเดือนไปว่าสิได้โตบ่ทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดใจกดติดตามให้นะเซียนเทพเพชรได้ทุกอย่างนะมื้อนี้มาปักปักปักเบ็ดปัก อ่าเหยื่อขี้กระเดือนทุกคน อยู่ห้วย ห้วยเซียนน้อยว่าโอ้ปลาหลายทุกคนเดี๋ยวเราลุ้นน้ำกันไปลุยกันเลยทุกคน ตกขวนี่นะ <coughs> เสียวเสียว ทุกคน ตามทางแรกกัน โอ้เบ็ดนี่ น้ำเหลืองๆห้อยลายให้ลายว่า มื้อนี้เซียนเทพ ค่อยกับเซียนน้อยกับมาหาใส่เบ็ดปักคือเก่า เพราะว่าฤดูนี้มัน น้ำล้นน้ำอย่างดีน้ำไหม้ เซียนน้อยมาปักไว้เบิดแล้วได้นี่ เดี๋ยวใส่ ไปจนสุดพู้นแหละ มื้อนี้ก็จะประมาณอยู่สี่สิบปลายคันนี่แหละทุกคน บ่หลายไปไหน โอ้โทรศัพท์นี่สิบ่ตกบ่ หึกระปูคน นี่เห็นบ่ ห้วยที่เรามานี่ก็เป็นห้วย รวมบ้านเนาะทุกคน ผู้ใดอยากหาก็ได้ สิมีป่าบ่ทุกคนรอลุ้นนำกันนะ เบิ่งนี่คือสิมีอยู่ปลาดุก มาค่ำหน่อยนึงคาเวียกเนี่ย ป่าบอนดีขนาด ปลารดคือชิหลายเลยนี่ทุกคน ปลารดนี่โอ้ปิงแซ่บ ตำบักหุ่งตำบักทั่ว ปิ้งทาเกลือร้อนๆ ปลาหลดปลาดุก ยานโทรศัพท์ตก เดี๋ยวทุกคนมาลุ้นน้ำกันเลยว่ามื้อนี้ชีได้ หลายบ่ เพราะว่ามือไปมือนั้นก็ พอได้อยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ชิมา ทุบสถิติเดิม บ่ได้เอาแหลมมานำเนาะ แหลมมาซักป่ามันขึ้นมานี่ปลาดุกนะ ดึกๆมาปลาดุกมันมากขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวสิใส่ให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ จักเล็กจักหน่อยอ่ะ อยู่ใส่อีกวะ โอ้หอยหลาย น่าจะเบิดแล้วที่นี่ น้อย น้อย สุดอยู่นี่วะ ข้ามไปทางไหนมันเลิกกว่าล่ะ โอ้หอยล่ะ หอยบักหลาย ทุกคน โอ้การเนาะน้ำใสนี่มาการปลาดุก การปลาดุกปลาคอเด้อเดี๋ยวชิมาการให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ สุดคักเลย ต้องมีแหละ ขี้กระเดือนตัวพอดีครับโอ้ปลากินมันพันไปแล้วหันบลกออกนี่ลกออกโอ้หอยนะลายให้ลายว่าพูดอะเอาทุกคนเนาะหลังจากที่ค่อยใส่มาจนเบิดแล้วก็เดี๋ยวทุกคนมาเดี๋ยวทุกคนมารอรุ่นตอนยามน้ำกันนะทุกคนเนาะว่าสิได้จากโตตอนนี้ <laughs> สิมานหรือบ่มานนะทุกคนเนาะสิกันเทไปได้ทุกอย่างหลังจากที่เฮาใส่เบ็ดมาจนครบห้าสิบหลังเลยกันเส้นน้อยก็เก็บหอยนี่นี่ปลายตีนเก็บหอยไปต้ม
ผมจำเจียว
จุ่มจำเจียวซ้อมเดี๋ยวทุกคนมาลุ้นน้ำกันได้ว่าสิได้ป่าโตใหญ่บ่
อีกชั่วโมงนึง
อีกประมาณชั่วโมงหนึงเพิ่นว่าเอามีหยังบ่เอาอีกตัวน้อยโอ้ยเฮ็ดขี้มาขนาดเนาะคือสิมีแมงดาคันฝนมาแห้งๆนี่มาการนี่
มีแท้
ว่าบ่โอ้น้ำบ่เคยใส่ก้านป่าก็ได้นี่พูดนะทุกคนน้ำใสแจ๋วปลารดดีมากขนาดนี้ปลารดปลาดุกคนเชียนน้อยกำลังที่งมปลาเข่งสูได้ปะ
ได้แล้วเนาะนี่
ว้าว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 สุดยอดเห็ดอีกแล้วนะนี่นะระดับมือพิฆาตเห็ดอีกบ่ ลงอีกเอ๋ลงจำ
พูดว่ามันหลาก หลากแห่นสี่เดือนเอามาไม่เหือน
เหงื่อกันอยู่ใส่
อ้าว
เออนี่เดี๋ยว ป่าน้อยหลายทุกคนโอ้คักเอาลงรถเอาลงเอาลงหลายๆรถ
ลงเลิกวะ
หื
ลงเลิกวะ
เออป่าน้อยล่าง นี่บ่ป่าน้อยก็กระปูแล้วนี่นะ โอ้ทุกคนบ่ไหวน้ำป่าน้อยพุ่น นี่
เอาลงรถตัวได้
เอาถือเฉย
เอา ที่มีแต่ตัวน้อยตายแฮะ
บ่สมบ่ขี้โม้สักหน่อยเนาะ คันเบ็ดจะม้วนหนิง ผู้ดีเลยกูจะเอาไปเฮ็ดเงียบปรากฏ น้อยๆนี่นะ เนาะ โอ้คันนี้หือกป่า ปลาเสื่อม นี่
ขะแยง
ขะแยงวะ โอ้ปิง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 
ปรากฏปรากฏ
ปรากฏวะ
ลูกมัน คุณมันห้อง
ไม่ ไม่ได้ห้อง
เขาเอื้อนกัน เกี่ยวนะกับเฮานะ
เขาห้ามปะจ๊ะ ป่าบ่มีก็สิห้าม ไปต่อไปต่อไปต่อ ได้ทั้งป่าได้ทั้งหอย
ตาม
รุดเบิดมั้ง โอ้ขี้เดือนขีดหนึ่งชิเบิดละดิ
ก้มจะเดินโหง
เอาไม่ใช่มา บ่
เป็นไง
โอ้คันนี้คือหักสันหน่อย
โอ้หอย
ห้อยนี่แหละกินนะ
ตัวการ
โอ้คันหักจะใส่ฮะ โอ้เบิดตัวนี้หน่อยเบิดทุลังเลย ยามหลังเอ้าหลังนี้ชื่อก้อยนะ หลังพวกนี้ร่อนหมดเลย โอ้กูเห็นป่าแล้วกูท้อดิ คุณอะ <laughs>
ตายหัวมันก็ไหล ซิ่วว่าถึก
เอาใส่ให้มันเป็นเหยื่อปลาข้อเลยบ่โอ้สิตก เออ
ตามคนนี้มึงลงลอกงานมาด้วยเว้ย
กลัวแพ้น้อยอันนี้เอาปลาไว้เลยเพื่อปลาข้อกิน กับอื่นเลย บ่มี ทุกคนเนาะ กูเบ็ดละบ่ไหวไปป่าน้อยหลายพด มีแต่ตัวน้อยๆนะมันเป็นเป้าหมายมันหลุดเบิดแล้วดิ ห้อยก็ป่านนั้น มื้อหน้าเอาไหม <laughs> มีแต่ตัวน้อยๆเว้ย บ่ปวดเลยนะ เบิ่งน้ำบ่คักเว้ย คือสิมีตัวใหญ่หัดบ่มี คือแต่ป่าน้อยๆเอาไปเฮ็ดหยัง
กูนะถามดิ
หึ นี่ได้หลังนี่นะ ได้หลังนั้นชื่ออีเลยเออหลังเก่า คือคนปลาขับของ <laughs> นี่ตัวน้อยโพดทุกคน สำแขนนี่ก็บ่มี ปลาใหญ่ก็สิมีอยู่แต่ปลาน้อยมันกินก่อนนะ บ่ทัน นะทุกคนคือกับของตัวบ่ใหญ่ <laughs> ครับของ เอ้า
เสร็จแล้วบ่ต่อใส่ฮะ
เฮ้ยอยู่น้ำกูห่าง ลืม ประหลาดท้องทุ่งนา ฮ่าไปละ โอ้ปากขะแยงอีกแล้ว นี่ทุกคนยามมาเกือบสามสามสิบหลังที่หลังเดียวนี่ อุ้ยอุ้ย เหี้ยเอ้ยโคมรุดหัว <laughs>
โอ้ใหญ่แท้ มึงมันเลี้ยวสาย
โอ้ โอ้มีแต่ตัวซ้ำนี่ นี่ไง ปลากดน้อยซ้ำนะ
กูยอมมันเลี้ยวซ้ายประเภทปลานี่อย่างนี้
ที่ลึกนะ
ปลาดุกแห้งครับ มันทึกแล้วมันเมื่อยมันเจ็บแล้วมันเลี้ยวมันหมุน
โอ้ตายผิดพลาดเลยมือนี้ ไม่
อ่ะเฮ็ดเบ็ดป้อมแล้วเลาะใส่พุ่นน่ะ
โบโบโบ
ใส่
ไปบนไหม ปลาน้อยหลายพุทธ บร้อนปลาน้อย มาสรุปดู สรุปผลงานได้หอยกับปลาขะแยงเสียโตแหละกับปลาขาวเสียโต ปลาของตัวนึง ซ้ำนั่นแหละทุกคน โอ้ แต่ว่าบ่เป็นอย่างดอก ฝากทุกคนกดไลค์กดใจกดติดตามไว้นะคลิปนี้ไปละ